สวัสดีค่ะลี่ค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการต่อไหมสองเส้นให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยมือใหม่ก็อาจจะยังไม่ทราบเนาะก็ใช้ในกรณีที่ว่าเราถักไปแล้วไหมอาจจะหมดม้วนแล้วเราต้องการต่อให้เป็นสีเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะ เริ่มจากเอาไหมที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะทำขึ้นมาให้เป็นลักษณะนี้นะ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เอาไหมอีกเส้นหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยมาวางทับด้านบนก่อน หลังจากนั้นเราก็ เอาปลายไหมเนี่ยวกกลับลงมาข้างล่างนะคะ พันลงมาข้างล่างเลยนะ เสร็จแล้วก็เอาปลายไหมเนี่ยย้อนกลับเข้าไปในรูของเส้นแรกนะคะ ในห่วงของเส้นแรก หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วเราสามารถที่จะดึงไหมทั้งสองข้างอย่างนี้ได้เลย ตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ว่าเราจะดึงที่เส้นไหนก็ตามนะคะ มันก็จะไม่หลุดแล้วค่ะ ก็ยังไงให้ลองใช้วิธีนี้ในการต่อไหมดูนะคะ